นี่สวัสดีครับวันนี้มาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนี่เป็นภูเขานะครับภูเขาล้อมรอบนะครับ อำเภอบ้านหลวงนี่จะเป็นภูเขาล้อมรอบนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ บ้าน พ่อตานะครับ บ้านพ่อตาบ้านแฟนนะครับนี่ครับ จังหวัดน่านนะครับอำเภอบ้านหลวงครับนี่ครับ จะเป็นภูเขาล้อมรอบ อำเภอเลยนะครับ นี่ครับ ภูเขาทั้งนั้นเลยนะครับ อำเภอบ้านหลวงจะอยู่ตรงกลาง หุบเขาเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะย้อนแสงหน่อยหนึ่งนะครับ ภูเขาก็จะ หมอกก็ยังยังไม่จางนะครับ ไม่ได้มาถ่ายตอนเช้าๆนะครับ เอาสายๆหน่อย มันอากาศมันเย็นๆหน่อยนึงนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งท้องนานะครับนี่ครับ อำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านนะครับ บรรยากาศเป็นไงครับเอาบรรยากาศมาให้ชมนะครับ วันนี้ บรรยากาศวิวสวยๆนะครับ อันนี้ผมจะเก็บภาพบรรยากาศให้ดู นะครับว่า อำเภอบ้านหลวงมีที่ไหน อันนี้จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายจุดชมวิว ที่ คนเขาไปชมวิวกันนะครับ ตรง หลักเขตหลักอะไรนั่นนะครับ นี่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ